สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official เปอร์ทำอะไรจ้ะลูก นั่งรอนะ ก่อนงานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ถึงงานเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ร้านค้าร้านขายกำลังมาค่ะ เปิดล็อกพี่น้องค่ะ วันนี้อยู่วัดบ้านหนองปูนนะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ อันนี้อันบัตรเท่าไหร่ค่ะมื้อนี้
วัดบ้านปูน
วัดบ้านปูน อันนี้งานฟรีหรืองานบัตรเท่าไหร่คะหน้างาน
ยังไม่รู้ครับหมอลำเขา
อ๋อ คนละส่วนใช่ไหมคะ คนละส่วนเหรอคะ อันนี้งานอะไรคะพ่อ งานประจำปี พี่น้องงานบักใหญ่เลย งานใหญ่แฮง งานใหญ่มากๆ ใหญ่ทุกปีเลยพ่อว่า สุดยอดค่ะพี่น้อง งามงาม เจ้าภาพลั่นจัดใหญ่ทุกปี เครื่องอันนี้เป็นงานใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ กำลังประกอบพิธีค่ะพี่น้องเปเปอร์ไม่ไปนะลูก นั่งรอค่ะ นั่งรอค่ะ ไม่ใช่ธรรมดา ร้านค้าร้านขาย สวัสดีค่ะพ่อโอ้โหพ่อขายอะไรคะวันนี้
ขายพ่อจัดที่เขา
อ๋อพ่อจัดที่ให้เขา โอ้โหสุดยอดเลย
แบบว่าไอ้ร้านค้าก็จะมากนี่ทุกปีแหละ
อันนี้งานหน้างานเท่าไหร่คะพ่อ
ฮะ
บัตรหน้างานเท่าไหร่คะ
หน้างานอะไร
บัตรหน้างาน
ผมบัตรหน้างานมันไม่รู้เขาจะตั้งเท่าไหร่ไม่รู้
อ๋อเป็นคนละเจ้าใช่ไหมคะ
แต่ว่าไอ้นี่เขามาลงเองอ่ะ
อ๋อ
เขามาขอหลวงพ่อลงก็เลยหลวงพ่อก็เลยมันแบบว่ามันไม่ตรงวันที่หลวงพ่อเขาจะเอาเขาก็เลยปล่อยให้ลงไป
ค่ะ ค่ะ เหมือนผู้จัดเขามาขอลงอะไร
เออมาขอลงเอง
อ๋อ เป็นงานผู้จัดค่ะพี่น้อง
เขาต้องหลวงพ่อก็ต้องการคณะนี้เนี่ยมาลงแต่ไม่ว่างสักทีมันจังหวะมันไม่ใช่วันอาทิตย์เขาก็เลย
อืม ค่ะ
นั่น
อ๋อ ต้องการที่สาวน้อยมาลง แต่ว่า
เออ
วันอาทิตย์ไม่ว่าง
ไม่ว่าง
บัดนี้ผู้จัดก็เลยมาลงแทน
เออใช่ใช่
นี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นงานประจำปี
กับประจำปี
ตลอดเลยใช่ไหมคะพ่อ
ใช่คนจะเยอะมาก
โอ้
ไม่ต้องกลัว
สุดยอดค่ะ สุดยอด งานประจำปีพี่น้องค่ะ
แต่พอตั้งแล้วก็จะนั่น กว้างขวางอยู่
ค่ะ
นู้นน่ะหมอลำ
อันนี้คือกะเกณฑ์ให้เลยว่าตรง
นู้นหมอลำตั้งนู่นน่ะยิงขยงนู่นแหละ
ค่ะ วัดพี่น้องค่ะ กว้างแรงในสถานที่มื้อนี้พี่น้อง
กว้างกว้างที่กว้างหลายไร่อยู่
ร้านค้าก็หลายแรง เบิ่งเพิ่นตีล็อกไว้
ราคาอย่างนี้ทุกปี อย่างนี้ทุกปี
เยอะ เยอะจริงค่ะพ่อ อันนี้เพิ่งมาลง อันนี้มีงานมาแล้วกี่วันคะพ่อ
วันเดียวงานวันเดียวเนี่ย
งานวันเดียว
แต่ร้านค้าจะเยอะอย่างนี้ทุกปี
โอ้ พี่น้อง ขอบคุณคุณพ่อค่ะ อยากได้สาวน้อยวันอาทิตย์ แต่ว่าสาวน้อยบ่ว่างพี่น้องค่ะ บัดนี้ผู้จัดเพิ่นก็เลยเอามาลงแทน จัดก็เลยเอามาลงให้ ร่มรื่นแรงค่ะพี่น้อง คูเปอร์คือมานอนตากแดดน้อ บรรยากาศวัดค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งคูเปอร์เด้อ เบิ่งมัน เป็นงานกะ น่าสิเป็นแบบ ทอดกฐินบ่คะพี่น้องคะ เพิ่นกำลังทอดอยู่ อันนี้คุณแม่คนนี้หนูจำได้ว่าเขาประเมิน ประมูลงาน ประมูลงานค่ะพี่น้อง บรรยากาศโดยรอบ โอ้ย งานใหญ่อีหลีพี่น้องค่ะ สอยดาวน่าจะมีสอยดาว คนหลายแรงพี่น้อง นี่สอยดาวพี่น้องค่ะ ของรางวัลเยอะแยะมากๆ งานวันนี้ไม่ธรรมดา ทางพู้นน่าสิเป็นโรงทานค่ะพี่น้อง แม่นแม่นค่ะ เป็นโรงทานค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นสอยดาว ป๊าด เฮ็ดดีแท้
วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง
แถวโคราชเวลาเพิ่นเฮ็ดงาน เพิ่นจัดงาน เพิ่นจัดใหญ่อีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เวลาจัดงานจัดใหญ่มากๆ แถวโคราช พ่อกานต์ชัยก็มาฮอดพอดีค่ะพี่น้อง พ่อกานต์ชัยมาถึงพอดี หมอลำกำลังทยอยมาฮอดค่ะพี่น้องค่ะ ทยอยมาฮอดค่ะพี่น้อง หมอลำมาแล้ว มาแล้วหมอลำ ห้องน้ำอยู่ทางพุ้นตัวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ